คนเกิดลัคนามังกรดวงชะตาในปี 2566 ถือว่าหมดเคราะห์หมดโศกในเรื่องของการงานและความรัก และจะมีโชคลาภในเรื่องของความรักและการงานเข้ามาอย่างแน่นอน รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนามังกร ในดวงชะตาตลอดทั้งปี 2566 มาเริ่มกันที่ปรากฏการณ์แรกทางด้านโหราศาสตร์ ในปี 2566 เลยนะครับผม ในวันที่ 17 เดือนมกราคมปี 2566 ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข 7 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ยกจากภพตนุไปสู่ภพกดุมภะของคนลัคนามังกร โดยจะส่งผลดีก็คือคนเกิดลัคนามังกรนั้น เรื่องคู่ครองที่เคยมีปัญหาหรือว่าเรื่องหุ้นส่วนที่เคยมีปัญหาเนี่ย ตั้งแต่ต้นปี 2563 เป็นต้นมาเนี่ย จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมและในเรื่องของบ้านรถเรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับผมรวมถึงในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงานการงานที่ค่อนข้างติดขัดอยู่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งการงานเนี่ยรับประกันได้เลยครับว่าในปี 2566 เนี่ยการงานของคนลัคนามังกรเนี่ยย่อมเบาลงอย่างแน่นอนนะครับผม โดยดาวเสาร์ที่ยกเข้ามาสู่ภพกดุมภะเนี่ยถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะเป็นดาวที่ส่งผลร้ายก็ตามนะครับผมแต่ดาวเสาร์นั้นอยู่ในภพกดุมภะของคนลัคนามังกรถือว่าเป็นดาวเสาร์ที่เข้มแข็งการที่ดาวเสาร์เข้มแข็งนั้นย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอนในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับผมการที่ดาวเสาร์ส่งผลดีในเรื่องการเงินนั้นเนี่ย ก็จะมีบางช่วงที่ส่งผลเสียในเรื่องการเงินอยู่บ้างเหมือนกันนะครับซึ่งก็ต้องคอยติดตามเป็นระยะระยะในเพจและ Facebook และช่อง YouTube ผมนะครับจะ บอกว่าช่วงไหนที่ควรจะระมัดระวังนั่นเองนะครับผม โดยดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกดุมภะนอกจากจะส่งผลดีในเรื่องของการเงินแล้ว ดาวเสาร์ยังสามารถส่องแสงไปในภพ ที่ 7 นะครับผมในภพมรณะให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับรวมถึงเรื่องของมรดกที่ดินให้ระวังจะมีปัญหา รวมถึงดาวเสาร์เนี่ยยังสามารถส่องแสงไปในภพที่ 4 และภพที่ 7 ก็คือภพปุตตะกับภพลาภะนะครับผม โดยภพปุตตะของคนเกิดลัคนามังกรนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนบุตรหลานของท่านจะเจ็บจะป่วย รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยให้ลงทุนระยะยาวนะครับแล้วการลงทุนเนี่ยซื้อหุ้นหรือถือหุ้นไปเลยนะครับผมแล้วกินปันผลระยะยาวจะได้ผลมากกว่าการเล่นระยะสั้นนั่นเองนะครับผมในเรื่องของลาภผลหรือรายได้พิเศษที่เข้ามานั้นช่วงนี้เนี่ยอาจจะติดขัดบ้างนะครับผมโดยที่รายรับช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเข้ามาน้อยกว่าปกติบางทีเนี่ยอาจจะติดขัดหรือ ไม่มีเข้ามาเลยก็เป็นไปได้นะครับผมอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัวเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยสามารถส่องแสงไปในภพพันธุหมายถึงแม่หรือว่าบุคคลในครอบครัวเนี่ยให้ระวัง ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับผมซึ่งการเจ็บป่วยนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์อยู่เป็นช่วงๆนั่นเองนะครับผมโดยดาวเสาร์เนี่ยที่อยู่ในภพกดุมภะของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นั่นเองนะครับ จากเรื่องร้ายๆของดาวเสาร์ผ่านไปนะครับมาดูเรื่องดีๆของดาวพฤหัสที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 บ้างครับในวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 ดาวพฤหัสซึ่งแทนด้วยเลข 5 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพพันธุของคนเกิดลัคนามังกรโดยดาวพฤหัสที่อยู่ในภพพันธุของคนเกิดลัคนามังกรนี้ ทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นดาวที่มีตำแหน่งที่ดีก็คือเป็นตำแหน่งราชาโชค ซึ่งราชาโชคนั้นในทางด้านโหราศาสตร์ไทยถือว่าได้โชคมาแบบง่ายๆหรือมาแบบฟุกๆไม่ได้มีความลำบากหรือจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมโดยในทางโหราศาสตร์อินเดียก็ถือว่าดาวพฤหัสที่อยู่ในภพพันธุของคนเกิดลัคนาเมษนี้เป็นดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนมหามิตรใหญ่นะครับผม ซึ่งดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนอังคารนี้ถือว่าเป็นดาวพฤหัสที่เข้มแข็งและส่งผลดีอย่างแน่นอนนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ว่าทั้งด้านโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์อินเดียถือว่าดาวพฤหัสตรงนี้เนี่ยย่อมให้คุณกับภพพันธุของคนเกิดลัคนามังกรอย่างแน่นอนนะครับผมโดยดาวพฤหัส ที่อยู่ใน จะส่งผลดีในเรื่องของครอบครัวนะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะแม่เนี่ยครับผมจะมีสุขภาพแข็งแรงรวมถึงมีโชคลาภมาจากแม่รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนามังกรนั้นจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของยานพาหนะและอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะครับผม โดยคนเกิดลัคนามังกรนั้น นอกจากจะส่งผลดีในภพพันธุแล้วดาวพฤหัสเนี่ยยังสามารถส่องแสงไปในภพที่ 1 4 70 นะครับผมดังนั้นเนี่ย คนเกิดลัคนามังกรเนี่ยดาวพฤหัสจึงส่งผลดีมาในภพที่ 4 นับจากภพพันธุมาก็คือภพปัตตนิแน่นอนนะครับคนเกิดลัคนา มังกรในช่วงนี้เนี่ยจะส่งผลดีในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับผมโดยคนเกิดลัคนามังกรนั้นเรื่องของความรักเนี่ยใครโสดก็มีโอกาสที่จะมีแฟนส่วนใครที่มีแฟนแล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงานนั่นเองหรือคนที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะ มีโชคลาภมาจากเรื่องของ คู่ครองหรือคนรักนั่นเองนะครับผม ดาวพฤหัสที่ส่องแสงมาในภพที่ 7 ดาวพฤหัสที่อยู่ในภพพันธุสามารถส่องแสงมาในภพที่ 7 นับจากภพพันธุมาก็คือภพกัมมะนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนามังกรในช่วงนี้เองเรื่องของการงานของคนเกิดลัคนามังกรนั้นย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอนนะครับผม และจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับผม ดาวพฤหัสเนี่ยมีเกณฑ์พิเศษนะครับผมสามารถส่องแสงไปในภพที่ 5 และภพที่ 9 นับจากภพพันธุมาภพที่ 5 ก็คือภพมรณะนั่นเองนะครับผม ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนามังกรนั้น จะได้รับวัตถุมงคลหรือเครื่องรางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีนะครับผมมีความเข้มขลังรวมถึงในช่วงนี้คนเกิดลัคนามังกรนั้นย่อมจะมีโอกาสได้รับมรดกนั่นเองนะครับผมรวมถึงในเรื่องของศาสตร์ลึกลับหรือการติดต่อต่างประเทศหรือการโยกย้ายต่างถิ่นแดนไกลการจะไปทำงานต่างประเทศนั้นมีโอกาสอย่างแน่นอนนะครับผมและยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคนเกิดลัคนามังกรอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับผมโดยคนเกิดลัคนามังกรนั้นเรื่องดีๆเหล่านี้เนี่ย จะอยู่จนถึงวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับก็คือในเรื่องของปากท้องและความเป็นอยู่ก็คือเรื่องการเงินนั่นเองโดยการเงินของคนเกิดลัคนามังกรนั้นเนี่ย ในวันที่ 17 เดือนมกราคมปี 2566 ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข 7 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพ กระดุมพระของคนเกิดลัคนามังกร ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกระดุมพระของคนเกิดลัคนามังกรนี้ เป็นดาวเสาร์ที่มีความเข้มแข็งก็คือเป็นเกษตรนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ย เรื่องการเงินของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยย่อมจะส่งผลดีอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกระดุมพระของคนเกิดลัคนามังกรนี้ ทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าดาวเสาร์เข้าภพการเงินนั้นย่อมส่งผลเสียแต่เท่าที่ประสบการณ์ผมสังเกตมานั้น ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกระดุมพระเนี่ย ถ้ามีความเข้มแข็งเนี่ยย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอนนะครับผมโดยการเงินของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยย่อมได้รับผลดีในบางครั้ง และจะได้รับผลเสียก็คือในบางช่วงเวลาที่มีดาวอังคารหรือดาวอาทิตย์เนี่ย มาส่องแสงหรือทำมุมถึงเนี่ยจะทำให้การเงินของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดุดนั่นเองดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินของคนเกิดลัคนามังกรในช่วง2ปีจากนี้ไปเนี่ยถามว่าดีเลยทีเดียวไหม บางทีมันก็ส่งผลดีนะครับบางทีเนี่ยมันก็เดินถอยหลังหรือพูดง่ายๆว่าเดินหน้าถอยหลังคือไม่คืบหน้านั่นเองในเรื่องของการเงินนะครับผมบทจะได้ก็ได้นะครับบทจะมีรายจ่ายก็มีรายจ่ายเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผมโดยดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกระดุมพระของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยอยู่จนถึงที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นั่นเองนะครับ ในเรื่องการเงิน ของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยก็คือ ในช่วงที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพกระดุมพระในวันที่ 22 เดือนมกราคมปี 2566 จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปี 2566 เพราะดาวศุกร์ที่ยกเข้าไปในภพกระดุมพระนี้อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนั่นเองโดยดาวเสาร์กับดาวศุกร์นั้น ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นคู่เสี้ยนศัตรูซึ่งจะส่งผลเสียในเรื่องของความรักแต่ในทางด้านโหราศาสตร์อินเดียนั้นดาวศุกร์กับดาวเสาร์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนั่นเองนะครับผมโดยดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่มิตรกันนั้นเนี่ยย่อมส่งผลเสียบ้างในเรื่องของความรักนะครับผมแต่จะส่งผลดีเลยในเรื่องของการเงินและการงานนะครับผมดังนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในภพกระดุมพระของคนลัคนามังกรเนี่ยย่อมส่งผลดีในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะ มีเงินก้อนเข้ามาการเงินที่ติดขัดเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผม โดยเรื่องการเงินที่ดีของคนเกิดลัคนา มกรเนี่ยจะส่งผลดีไปจนถึงวันที่ 15 เดือน กุมภาพันธ์ปี 2565 นั่นเองนะครับ จากเรื่องการเงินผ่านไปนะครับมาดูในเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนามังกร โดยความรักของคนลัคนามังกรนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหามา2ปีแล้วนะครับผม โดยช่วงที่ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข7ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นอยู่ที่ภพตนุของคนเกิดลัคนามังกรนั้นความรักเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งความรักที่ไม่ค่อยดีนั้นค่อนข้างที่จะระหองระแหงบางคู่เนี่ยอาจจะมีการเลิกรากันไปบ้างก็มีนะครับผม ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่1เดือนมกราคมปี 2566 ที่ดาวเสาร์ยกออกจาก ภพตนุของคนเกิดลัคนา มกรเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของความรักของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับผม โดยที่ จะ มีคนรักเข้ามาหรือมีความรักเข้ามาเนี่ยจริงๆเนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2565 นั่นครับผม และช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งแทนด้วยเลข5ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ภพพันธุของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ย คนที่ มีแฟนแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะแต่งงานหรือสร้างครอบครัวได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงการสร้างครอบครัวนั่นเอง โดยดาวพฤหัสที่ยกเข้าสู่ภพพันธุของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ย ยกเข้าสู่ในวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 และดาวพฤหัสที่ยกเข้ามาเนี่ยยังส่งผลดีในเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนามังกร ได้ดีอีกด้วยเพราะดาวพฤหัสเนี่ยสามารถส่องแสงมาในภพที่ 4 ก็คือนับจากที่ดาวพฤหัสอยู่นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักของคนเกิดนะครับผม ลัคนามังกรเนี่ยความรักเนี่ย ย่อมจะส่งผลดีเลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมกราคมปี 2566 ไปจนถึงนู่นนะครับผมปีหน้าเลยก็คือวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปี 2567 นะครับผมเรื่องความรักของคนเกิดลัคนามังกรนั้นย่อมส่งผลดียาวๆกันไปประมาณ2ปีเลยนะครับ โดยในเรื่องความรักของคนเกิดลัคนามังกรนั้นเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพปัตนิของคนเกิดลัคนามังกร ซึ่งดาวอาทิตย์ที่ยกเข้าสู่ภพปัตนิของคนเกิดลัคนามังกรนั้นจะยกเข้าในวันที่ 17 เดือนกรกฎาคมปี 2566 และอยู่จนถึงวันที่ 17 เดือน สิงหาคมปี 2566 นั่นเองนะครับผม โดยคนเกิดลัคนามังกรนั้นในเรื่องของ ความรักเนี่ย ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพปัตตานีนี้ถือว่าอยู่ในเรือนคู่มิตรและในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นดาวที่มีตำแหน่งมหาจักร ส่วนในทางด้านโหราศาสตร์อินเดียถือว่า เป็น อาทิตย์ที่อยู่ในเรือนคู่มิตรหรือเป็นคู่มิตรใหญ่ได้ด้วยนะครับผมหรือมหามิตรนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์จึงมีความเข้มแข็งประกอบกับดาวอาทิตย์ที่มีความเข้มแข็งเนี่ย ย่อมได้รับแสงจากดาวพฤหัสที่ส่องแสงมาถึงจะทำให้เรื่องความรักของคนเกิดลัคนามังกรนั้นมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 เดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 17 เดือนสิงหาคมปี 2566 เนี่ยจึงเป็นช่วงที่ดีในเรื่องความรักของคนเกิดลัคนามังกรนั่นเองนะครับ จากเรื่องความรักผ่านไปนะครับมาดูเรื่องการงานของคนเกิดลัคนามังกรบ้างครับผมโดยที่ การงานของคนลัคนามังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะครับผม โดยการงานของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยที่มีปัญหาเพราะว่าดาวเสาร์ที่อยู่ในภพตนุของคนเกิดลัคนามังกรนั้นสามารถส่องแสงมาในภพที่ 10 นับจากดาวเสาร์อยู่ก็คือภพกัมมะนั่นเองนะครับผม ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกัมมะของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยถามว่างานดีไหมคือมันดีแต่ว่าการที่มันจะดีเนี่ยมันแลกมากับอุปสรรคหรือความเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะครับผมและบางครั้งเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องงานให้จุกจิกกวนใจอยู่พอสมควร โดยคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยในเรื่องของการงานที่มีปัญหาเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเลยนะครับผม จะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยย้ายออกจากภพตนุเนี่ยมาเข้าสู่ ภพกระดุมพระของคนเกิดลัคนามังกรนั่นเองโดยดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายในวันที่10 เดือนมกราคมปี 2566 ดังนั้นเนี่ยในเรื่องการงานของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยดาวเสาร์ที่ ย้ายเข้าสู่ภพกระดุมพระเนี่ยจะทำให้การงานของคนลัคนามังกรเนี่ยที่เคยมีปัญหาอยู่เนี่ยย่อมส่งผลดีขึ้น อย่างแน่นอนนะครับผม และการงานที่ เริ่มดีขึ้นเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนว่า มีงานเข้ามาหรือว่ามีโชคลาภในเรื่องของการงานเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ย ยกเข้าสู่ ภพพันธุของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยในวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 โดยดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งแทนด้วย เลข 5 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ที่ยกเข้ามาสู่ภพพันธุนั้นสามารถส่องแสงมาในภพตรงกันข้าม กับภพพันธุ ก็คือภพกรรมะนั่นเองโดยดาวพฤหัสที่ส่องแสงมานี้ทำให้เรื่องการงานของคนเกิดลัคนา มังกรนั้นย่อมส่งผลดีในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนนะครับใครที่ไม่มีงานก็มีโอกาสที่จะได้งานใครที่มีงานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งโยกย้ายไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผมโดยดาวพฤหัสเนี่ยจะส่งผลดีเรื่องงานเนี่ยไปจนถึงวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปี 2567 นั่นเองนะครับ โดยการงานช่วงที่ดีที่สุดของคนเกิดลัคนามังกรนั้นเป็นช่วงปลายปีนะครับผม โดยที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพกรรมะของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยในวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายนปี 2566 โดยดาวศุกร์ที่อยู่ในภพกรรมะของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยถือว่าเป็นดาวศุกร์ที่มีมาตรฐานดาวเป็นเกษตรนะครับจึงส่งผลดีเพราะดาวศุกร์มีความเข้มแข็งและได้รับแสงจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานสุภเคราะห์เนี่ยส่องแสงมาถึงดาวศุกร์ที่อยู่ในภพกรรมะของคนเกิดลัคนามังกรนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องการงานของคนเกิดลัคนามังกรเนี่ยย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอนนะครับผมจึงมีโอกาสที่จะได้งานที่สบายเงินดีรวมถึงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผมโดยดาวศุกร์ที่อยู่ในภพกรรมะของคนเกิดลัคนามังกรนั้นจะส่งผลดีไปจนถึงวันที่ 25 เดือนธันวาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนามังกร ประจำปี 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คนเกิดลัคนามังกรนั้น ประสบความสำเร็จด้วยดีในเรื่องของการงานการงานขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้งานที่ดีสบายเงินดีรวมถึงในเรื่องของความรักนั้นขอให้ความรักนั้นเนี่ยกลับมาดีกันหรือมีรักใหม่ที่ดีเข้ามานะครับผมรวมถึงถ้าใคร แต่งงานแล้วเนี่ยก็ขอให้มีโชคลาภมาจากคู่ครองหรือคนรักนั่นเองนะครับผมในเรื่องของการเงินนั้นขอให้การเงินนั้นเข้ามาปังๆนะครับผมแล้วก็ การเงินที่มีอุปสรรคนั้นขอให้เป็นอุปสรรคเล็กน้อยและสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเช่นกันนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ